วันนี้จะพาไปดูว่าข้าวสารเนี่ยมันมีน้ำหนักมาก เราจะมีเครื่องทุ่นแรงอะไรที่จะทำให้ข้าวสารเนี่ยมันเบาลงแล้วก็ช่วยยกขึ้นรถได้ง่ายๆ เดี๋ยวไปรีวิวกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ผมใส่รองเท้าก่อนนะครับ ซื้อรองเท้ามาใหม่
โฆษณาฟรีไหมเนี่ยเขาไม่ได้จ่าย
ใช้ตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ แบบนี้ใช้ดีแล้วก็ ป้องกัน safety รองเท้าได้ safety เท้าได้ดี เข้ากันกับ การทำงานของผมนะครับ ยกข้าวสาร เดี๋ยวต้องขอความช่วยเหลือน้องโฟนะครับ มาช่วยรีวิวหน่อยไปดูหน่อย
เป็น subject อะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน เข้ามาก นี่ครับข้าวสารนะครับน้ำหนักเนี่ยมาก ประมาณกระสอบละ สี่สิบแปดกิโล สี่สิบถึงห้าสิบ โลนะครับ นี้เรามาดูว่าถ้าจะยกเนี่ยใช้คนยกไปเนี่ย ค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้กัน นี่เลย สั่งเข้ามาใหม่
ตากล้องถอยเข้าไปข้างในหน่อยครับตากล้องถอยเข้าไปข้างในหน่อยครับ
นี่ครับ ดู ฟังก์ชัน test กับการใช้ข้าวสาร วิธีการยกนะครับ
เออขอโทษครับ
เราจะสมมตินะครับ สมมติผมสมมตินะครับ ยกตัวอย่าง มันถนัดนะครับ เราจะยกให้ได้กี่กิโลเนี่ย เราเอา เราจะไปส่งข้าวสารนะเราเอาข้าวขึ้นมาลงนี่เลย แล้วก็วิธีการเหยียบนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ขึ้นไปเพิ่มอีกว่ามันหนักได้เท่าไหร่แค่ไหน ด้วยตัวผมเองนะครับ ผมว่าตัวผมน่าจะหนักกว่าข้าวสารกิโลนึง มาดูกัน
เหยียบให้ตรงขานะครับ
โอเค ดูนะครับ
นี่ครับ
ขึ้นนะครับ แข็งแรงมาก
จริงๆคือใช้ใช้มือกดก็ได้นะครับมันไม่หนัก
อืม ผู้หญิงใช้ได้นะครับ
ปึ๊บ
อันนี้สบายๆ ขึ้นอย่างดี นี่ครับ ดูข้างบนหน่อย นี่ครับ ขึ้นมาสูง เก้าสิบ เซนนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ขึ้นเปลี่ยนพัดลมได้สบาย โอ้โห โอเค โอเค อันนี้คือค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ถือว่าทนทานเลย โอเค พอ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 โอเค นี่เอาลงครับ
ลงไม่ได้
เอาลง โอเค นี่ครับ ไฮดรอลิก
เงียบอุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เป็นไรครับ
ไม่มีปัญหาครับ ลงมา
งานน่าจะไม่เท่ากัน ว่าโอเคสำหรับอันนี้ แต่ว่า เดี๋ยวไปดูกันว่ายกขึ้นรถจะเป็นยังไง ยกขึ้นรถก็ เทินไปแล้วขึ้นมาให้เหนือกระบะรถนะแล้วก็ดันขึ้นเลย ไม่ต้องยกหนักโอเค เป็นอันว่าเครื่องทุ่นแรงสำหรับคนที่สนใจเรื่อง เอ่อเบาแรงเรื่องยกของหนักยกข้าวสารเนี่ยแล้วทำไงหาเครื่องทุ่นแรงมาได้เนี่ยผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้นะครับมือใหม่อย่างผมหัดเริ่มเมื่อก่อนยกหนักตัวนี้ มีเครื่องทุ่นแรงช่วยได้เยอะ ก็ ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิป ต่อไปต่อต่อไป เจอกันรองเท้ารองเท้ารองเท้า เย้